ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องอีสานบ้านเฮา Channel ครับมื้อนี้ผมมีโอกาสครับเดี๋ยวมาเยี่ยม ไอ้สวนเกษตรพอเพียงนะครับ ของ พ่อใหญ่เก่งครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่เก่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อเดียวครับเป็น
ครับ
อัมพฤกษ์
ครับผมนี่แหละครับ
เป็นรอย
เจ้าของสวนเด้อครับนี่เอาครับมื้อนี้เนี่ยคุณพ่อเฮ็ด สวนเกษตรพอเพียงมาจากปีแล้วครับพ่อ
เฮ็ดมาแต่เกษียณมานี่แหละ
ครับเกษียณมานี่ห้าปีนะครับเฮ็ดมาแล้วห้าปีนี่
ห้าปีครับห้า ครับ
เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับสิคุณพ่อพา พาพี่น้องเฮานี่แหละครับไปเยี่ยมชมสวนเกษตรของเพิ่นครับว่าเป็นตาอยู่เป็นตาเบิ่งบ่นอครับครับไปครับไปคุณพ่อ
ไปทางไหนเนาะก่อนเนาะบัด
เอาเอาเฮียนก่อนครับคุณพ่อครับ ผม เบิ่งว่าเฮียนนี่เพิ่นเป็นตาอยู่ตาอยู่ครับเฮียนเพิ่นนี่แหละครับ คุณพ่อใหญ่เก่งเฮาครับ ผู้เพิ่นดูแลสวนเด้อครับอยู่นี่นี่เพิ่นดูแลผู้เดียวครับ แล้วก็ปลูกผู้เดียวพร้อม เฮียนตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดโดนไหมพ่อเฮียนเฮียนหลังนี่
สามปี
สามปีแล้วเด้อครับสามปี
สองปีสามปีเนี่ยสามปี
อันนี้นี่เฮาไปซื้อตั้น
สองปีสองปี
เฮาไปซื้อตั้งแต่อัน อุปกรณ์มาแล้วก็ให้สร้างให้ไหนแม่นบ่พ่อ
แมนแมนสร้างพระโลกเฮ็ดให้
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นการรับเหมาเด้อครับนี่
เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้เฮ็ดเที่ยเดียว
ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวเด้อครับพ่อใหญ่เก่งว่า
เพราะว่าบ่เงินบ่หลาย
ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันเป็นตาอยู่บ่ครับ
คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดไป
โอ้ต้นไม้หลายคักเนาะพ่อ
กำลังไงครับบ่ได้รดน้ำเหี่ยวหรอก
กับกำลังไง อุดมสมบูรณ์
บ่ได้รดน้ำ
ครับ นี่ก็เป็น พ่อนอนนี่ดีครับนี่
ครับ
ครับนี่แหละครับบอนใหญ่เก่งอยู่กับ กับที่ประมาณนี้แหละครับ เบิ่งสภาพแวดล้อม เด้อครับโอ้วิวดีครับ เอาครับเอา
เลือดขี่นกนกมาเฮ็ดหั่ง
ครับเอาที่มานั่ง
ครับ
ถามมานั่งสัวเบิ่งนะครับคุณพ่อครับไอ้ บ้านหลังนี้ใส่งบประมาณหลายปานใดครับ ในการเฮ็ด
จำบ่ได้เพราะว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆมีเงินก็เฮ็ด
โอ้ เฮ็ดไปเรื่อยๆประมาณ ได้บ่ครับว่าตกเบ็ดเสร็จแล้วจักบาท ลังหาพี่น้องเพิ่นอยากเห็นนำ
แสนกว่าๆนี่ล่ะแสนกว่าๆนี่ล่ะ
ครับโอ้หลังบางใหญ่เด้อครับเสียนกว่าๆครับ
เพราะว่าไม้ก็ไม้เลื่อยไว้แต่โดนแล้ว
ไม่ก็ ไม่ก็ไม่เรื่อยไปตะโดน
เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้เฮ็ด เร็วบ่ได้เฮ็ดนั่นมันก็มีเงินจังเฮ็ดสร้างเขาก็บ่ว่าง
ครับออก
สร้างเขาว่างเขาจังมาเฮ็ดให้เขาเขา
ออกแบบเองเนาะครับพ่อ
ครับเฮ็ดบ่ดีหรอกครับแต่ว่า
ครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆซื่อๆเพราะ
นี่แหละครับออกแบบเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ในโซนนี้นะครับเป็นที่นั่งเล่นครับเป็นเป็นที่นั่ง นั่งเล่นนะครับแต่ว่าวิวออกอย่างดีครับเพิ่นออกแบบได้ ดีครับ ครับ ในส่วนนี้ก็สิมีเป็น เวทีมันบ่พอครับ
คาราโอเกะ อ่าคาราโอเกะ
นี่เป็นเวทีนะครับเพิ่นว่าเฮียนเพิ่นอยู่นี่ทุกหลังต้องมี ตู้คาราโอเกะครับสำหรับไว้ถ้ารับแขกรับพี่รับน้องต้อนพี่ต้อนน้องครับผู้ใดสนใจอยากมาเล่นนำเพิ่นเพิ่นก็
เออ
ยินดีต้อนรับเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศรอบๆครับ ครับ
ทางงาน
ป่ะบัดนี้เห็นที่อยู่เพิ่นแล้วก็สิให้คุณพ่อนี่พาไปเบิ่งสวนครับเยี่ยมชมสวนบัดนี้
ครับ ครับ
เอาเอาตั้งแต่
เดี๋ยวผมปิดไอ้
ไปทางไหนพ่อ
ไปทางเก่าเดี๋ยว ถามยังก็ถาม
ครับ เดี๋ยวนี้ กำลังให้พ่อพ่อใหญ่เก่งเฮาพาชมสวนนะครับพ่ออันนี้เป็นแม่นบักม่วงบ่ครับนี่
แม่นครับบักม่วง
บักม่วงนี่ครับบักม่วงพันธุ์พันธุ์หยังครับคุณพ่อ
น่าจะเป็นเขียวเสวยครับ
ครับอันนี้เป็นพันธุ์เขียวเสวยปลูกโดนไหมครับปลูกโดนไปเนี่ยคืองามเถอะ
พร้อมกันครับอันคุณนี่แหละครับประมาณสามปีครับ
โอ้สามปีครับ
สองปีสามปีนี่แหละ
สองปีสามปีครับอีกบ่โดน
สามสามปีได้
ก็สิได้กินหน่วยครับอันนี้ต้นหยังครับบ่นี่
เอ่อไอ้ต้นไอ้อะคาโด
อะคาโด
อะคาโดอะคาโด
อะคาอะคาโดครับต้นนี้ครับ ใช้เวลาจักปีพ่อนี่ จังสิได้จังสิได้จังสิได้มันจังสิออกหน่วยนี่
แล้วก็ บ่ฮู้ครับไปซื้ออยู่ตลาดบ้านเฮาแหละมาปลูก
โอ้ ซื้อตลาดบ้านมาปลูกยากบ่ครับ
ตรงตรงว่าผมบ่ยากเด้ล่ะเพราะมีน้ำครับ
บ่ยาก โอ้อยู่นี่เพิ่นปลูกเพิ่นปลูกบ่ยากเด้อครับเพราะว่าเพิ่นมีแหล่งน้ำครับเบิ่งแหล่งน้ำเพิ่นว่าน้ำหลายครับ
คอยหดน้ำ
ครับ
คันมีน้ำ
คันมีน้ำครับเพิ่นว่ามีน้ำปลูกจังไดก็งาม
หดมัน บ่บ่ยากปานใด
ครับ อันนี้เป็นต้นหยังพ่อนี่
อันนี้เป็นต้นดอกไม้พระพุทธเจ้า
โอ้ดอกพระพุทธเจ้าเด้อครับนี่แหละเป็นต้น
มีต้นเดียวนะกินบ่ได้อยู่นี่
ครับมีต้นเดียวนี่แหละครับกินบ่ได้ครับเพิ่นว่า
ครับกินบ่ได้เพราะว่า
นอกนั้นอยู่ในสวนนี่กินได้เบิดทุกต้นเพิ่นว่า
อันนี้แก้มะเร็ง
อันนี้เกียมะเร็งเด้อครับ
วิมังสาลังวิกาสังสาสาลังนี่แหละผมก็จำบ่ได้ซื้อเขาเขียนให้อยู่
อันตัวเด็กก็พ่อ
นี่ต้นนี้
ตัวนี้มันเป็นต้นนี้ยังกว่าครับซื้อว่า
ต้น วิกาสาลังนี่แหละจำจำจำ
วิกาสาลัง
วิกา
อันนี้แก้อีหยังกว่าครับพ่อ
แก้มะเร็ง
แก้มะเร็งเด้อครับนี่แหละครับโอ้ผมเห็นที่แรกผมนึกว่ามันดอกหว่าไหมบ่แม่นบักหว่าตัวนี้
ครับ บ่ ฝาดฝาดด้วยกันกินแล้วเบิ่ง
โอ
กินแล้วเบิ่งกินแล้วเบิ่ง
้นี่แหละครับแก้มะเร็งเด้อพี่น้อง
ครับ
นี่แหละครับเพิ่นว่าอีปอแล้วว่าแก้มะเร็งนะ ครับต่อไปครับก็ดี
มาพักเมฆนี่ครับ
โอ
สอง้ปีคือกัน
อันนี้กับผักมิกครับนี่แหละพี่น้อง
ปล่อยธรรมชาติ
ผักมิกแบบธรรมชาติครับ หมดแต่น้ำซื่อๆครับเอาเบื้องต้นต่อไปครับโอ้หลายครับพี่น้อง
อันนี้หมกม่วงหมกม่วงหน่วยใหญ่หน่วยละสามกิโลจักรพรรดิ้
โอ นี่ครับบักม่วงพันธุ์จักรพรรดิครับเพิ่นว่า
จักรพรรดิจักรพรรดิ
หน่วยหนึ่งครับหน่วยหนึ่ง
สามกิโล
สามกิโลพุ่นครับป้าโต หน่วยหนึ่งนี่สามกิโลพุ่นเด้อพี่น้องกินผู้เดียวบ่เบิดเด้อบักม่วงหน่วยแบบนี้ ต้อง ปะครับคุณพ่อ
ไปทางไหนบ้างไปทางไหนบ้างบอกพ่อเลยจ้ะไปทาง
ครับหลังจากที่เบิ่งบักม่วงแล้วก็มาเบิ่งแม่ต้นหยังครับพ่อนี่คือคือบักกอกบัก
กอกน้ำ
ครับอันนี้ครับบักกอกน้ำครับบ่มีหอดใบมีแตะหน่วยบัดนี้
กอกน้ำ กอกน้ำ
ครับ
งามมันพัด นั่นใบ
โอ้มันพัดใบเนาะพ่อ
ครับน้ำแดงต่อไปก็จะแตกใบออกอีก
ยามแล้ง แตกใบออกอีก
ครับ
หลายครับพี่น้องต้นไม้อยู่นี่ มันปลูกดูแลอย่างดีครับ
อันนี้เขาเอิ้นต้นหยังตัวนี้เดี๋ยว จำชื่อว่าได้ก็สิถาม
โอ้ ครับ
นี่นี่กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยนี่มักเบนเออเบนเบนมักเบนมักเบนเบนยักษ์เบนยักษ์เบนยักษ์
โอ้ นี่แหละครับ บักเบ็ดยักษ์เด้อครับพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นบักเบ็ดยักษ์
กำลังสิออกดอกครับกำลังออกดอกกำลังสิออกดอก
โอ้กำลังสิออกดอก นี่แหละครับดอกของมัน
พัดไปเราสิออกดอกพัดใบออกดอก
ออกดอก
ต่อไปสิเป็นดอกดอกเราเป็นหน่วยดก
ดอกเป็นหน่วยเพิ่นว่าดกคักต้นนี้ครับ
ดก
นี่แหละครับพี่น้องบักเบนครับลังหาผู้บ่เคยเห็นบักเบนเป็นจั่งใด ครับ ครับต้นต่อไปก็สิเป็น
นาว
บัก
นาวบ้านเฮา
บักนาวครับบักนาว
บักนาวนี่คันอยากให้มันเป็นหน่วยอย่าหดน้ำปล่อยธรรมชาติให้มัน
โอ้
ให้มันใบโลนแล้วมันก็สิออกดอกออกดอกแล้วเฮาซึ่งนั่นมันให้มันเป็นหน่วยซะก่อนวันเถอะ
โอ้คือคือถิ่มไว้
ครับ
ถิ่มไว้บ่รดน้ำ
ให้ แม่นให้มันแห้งคล้ายๆว่า
ให้มันแห้ง
ให้มันขันอยู่ข้างข้างขานี่ก่อนคันเราหดน้ำแล้วมันสิเขียวมันก็สิแตกใบแตกหยังไปเลยวันเถอะ
โอ้ครับมันสิ
มันสิบ่สร้าง
มันสิบ่เป็นหน่วยดี
ครับถ้าเฮาปล่อยถิ่มไว้จักหน่อยเนี่ยมันสิแตก ไอ้ดอกแตกหยังออกมาซะก่อนเฮาก็จัง
ครับ ครับครับ
ใส่น้ำใส่ปุ๋ยหรือคอกไปอีก
ครับนี่แหละครับเทคนิคการการปลูกบักนาวของพ่อใหญ่เก่งเด้อครับ
เออ
อันนี้
นี่หมกม่วงภาคใต้
อันนี้ บักม่วงภาคใต้ครับเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังปลูกครับกำลังเอามาลง
เป็น ภาคใต้ เป็นต้นไอ้หยังก็เป็นพวง
บักม่วงพวงบ่ครับ
เป็นพวงเป็นหน่วยน้อยๆท่อนี่โป้นี่นิ้วก้อยนี่พวงเป็นพวง
ม่วงภาคใต้ หน่วยน้อยๆ คันแม่นบักม่วงบ้านเฮาอะคล้ายๆกับบักม่วงป่าบ่พ่อ
นิ้วโต ครับ
บักม่วง
น้อยน้อยน้อยก็นั่น
หน่วยน้อยกว่านั้นอีกครับ
ครับน้อยน้อยก็นั่น
ครับเป็นพวงคล้ายๆกับบักม่วงป่าเด้อนี่เป็นบักม่วง บักม่วงจากภาคใต้พุ่นล่ะนี่พ่อพ่อใหญ่เก่งก็ได้มาปลูกไว้ ครับผักเพิ่นอยู่นี่กินได้ทุกต้นครับยกเว้นต้น
ต้นดอกไม้ของพระพุทธเจ้า
ดอกไม้พระพุทธเจ้าเพิ่นว่ากินบ่ได้อยู่นี่ครับ อยู่นี่ส่วนนี้โซนนี้ก็จะเป็นผักครับผักสวนครัวครับ
เหี่ยวแล้ว
เป็นผักสวนครัว ปลอดสารเคมีนะครับอยู่นี่เพิ่นใส่ชีวภาพเบิดครับเพิ่นปลูกกินเองครับ อ๋อ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศยามแลงครับ ให้พ่อใหญ่เก่งพาชมสวนเพิ่น สวนเพิ่นก็งามงามครับพี่น้องเป็นตามาเยี่ยมมาชม
เบิ่งบักฮุ้งเตี้ยพันเตี้ยเป็นหน่วย
อันนี้เป็นบักฮุ่งพันเตี้ยแม่นบ่พ่อนี่
ครับครับพันเตี้ย
พันเตี้ยปลูกโดนไปครับนี่
ปลูกว่างสองสามเดือนนี่แหละ
ปลูกวางสองสามเดือนเด้อครับนี่
กำลังสิเป็นดอกกำลังเป็นดอกกำลังเป็นดอก
บักฮุ่งบักฮุ่งพันเตี้ยเอาเป็นดอกแล้วดีครับพ่อนี่
ดอกดอกแล้วครับดอก
นี่แหละครับสมชื่อว่าบักฮุ่งพันเตี้ยอีหลีครับเป็นดอกแล้วครับนี่ต้นซ้ำนี่ ปลูกยากบ่พ่อมีวิธีการปลูกบ่ลางหามเพิ่นอยากปลูกนำบักฮุ่งพันเตี้ย
ก็บ่ยากครับบ่ยากผม
ครับบ่ยาก
ยามฝนยันมันตายก็เลยใส่กระถางให้มันบ่ให้มัน
โอ้ นี่แหละครับเทคนิคการปลูกครับเพิ่นว่าคันฮอดหน้าฝนเพิ่นย้าน
นั่น คันเอาลงพื้นปั๊บนี่น้ำให้น้ำมาเสมอนี่ก็รากก็สิเน่าตาย
เพิ่น เออ ครับเพิ่นย้านมันตายเพิ่นแล้วก็ยกปลูกใส่โบกไว้
อันนี้บักพริกเกลือเขาก็เฮ็ดห่านใส่นี่
นี่เอามันเฮ็ดห่านได้เนาะครับ
ผมบ่กินบักพริกดอก เพราะว่าเป็นโรคอันนี้เขาบ่ให้กินบักพริก
บ่ โอ้
กินเผ็ดบ่ได้
ครับผม
เฮ็ดให้หมู่ให้พวกกิน
เฮ็ดให้ผู้มาเยี่ยมกินเพิ่นเด้อเพิ่นว่าครับผู้ใดมาหาเพิ่นอยู่ตรง
นี่หมกเมา
อันอันใดก็พ่อเนี่ย
หมกเมา
บักเมาครับนี่ครับต้นบักเมา ต้นบักเมาครับ
มันอยู่ใกล้น้ำปลูกง่ายอยู่หมู่
อยู่ใกล้น้ำครับอยู่ใกล้น้ำอยู่ใกล้น้ำเพิ่นว่ามันปลูกง่ายอยู่ ครับ
อันนี้หมากนั่นก็ได้ ละมุดละ
ละมุดครับ
ละมุดละมุดละมุด
อาดละมุด
หน่วยใหญ่อยู่เด้มันมันมันได้ขึ้นมันก็เป็นปีนี้วันเนาะ
อันนี้ละมุดมันหน่วย หน่วยใหญ่ครับ ปีแรกเด้อครับกำลังเป็นหน่วยครับ
แม่นมันก็เป็นปีนี้
พ่อใหญ่เก่งว่าปีแรกกำลังเป็นหน่วยปลูกโดนไหมครับคุณพ่อเนี่ย
พ่อเหมือนกับขุดนี่แหละสสามปี
โอ้ประมาณสามปีครับ
สามปี
สามปีเพิ่งออกลูกครับ
ใกล้ใกล้ซูมใกล้เออ
ว่าแม่นนั่นหน่วยมันนี่ตั้งขี้ดินหมดละพี่น้องเบิ่ง อ๋องามครับ เบิ่งครับถือว่าลูกดก บ่ได้ใส่สารเคมีเนาะพ่อเฮาใส่แต่
บ่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
ชีวภาพอย่างเดียวเพิ่นปลูก โดยธรรมชาติเด้อครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
อันนี้มะม่วงเป็นปีนี้ยังมะม่วงยังบ่รู้จักมันรู้จัก พ่อก็บ่รู้จักมันก็เป็นปีนี้ว่าซั่น
โอ้
มะม่วงพันธุ์หยังนี่
โอ
ตัวว่าพันธุ์หยังตัวว่าพ่อบ่รู้จัก
้ อันนี้ โอ้กระเบื้องบ่ออกนะครับพ่อ
มันก็เป็นปีนี้
นี่ครับบักม่วงกำลังเป็นหน่วยครับ แต่บ่รู้พันธุ์หยังคันผู้ใดกำลังรับชมคลิปนี้อยู่เด้อครับ คันฮู้จะว่าเป็นบักม่วงพันธุ์หยังก็
มันก็เป็นปีนี้
ก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปนะครับ ครับ